เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ล้างกรอง พุ้น เห็นบ่ เอาน้ำมันมาล้างกรอง ห่วย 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 ล้างกรองนี่ก็เอาน้ำมันล้าง บ่แม่นเอาน้ำล้างเด้พี่น้อง เอาน้ำมันล้าง แม่นบ่ช่าง <laughs> น้ำล้างกระต่าย พี่น้องก็เบิ่งผักกระเฉดพุ้นนะ โอ้ ผักกระเฉดเต็มสา ใครอยากกินตำบักหุ่ง อยากเอาไปยำ พี่น้องมาเอาเด้อพุ้น เต็มสาเลย ผักกระเฉดเต็มทุ่ง เต็มหนอง เทน้ำมันล้างแบบนี้เลย กรองเขาก็จะสะอาด เครื่องยนต์จะได้ทำงานดีๆ เอาน้ำมันล้างมันก็สะอาดเท่านั้นเนาะ มันอันนั้นกันบ่ มันแก้กันบ่ ทั้งเป่าทั้งล้าง <laughs> บ่มีเครื่องเป่า เอาปากเป่าเอาอะ <laughs> หืม โยนแบบนั้นละ ล้างเสร็จแล้วก็เอามาใส่คืนไว้ ใช้งานดีอย่างขนาด คูโบต้า ทนทาน ใช้มาหลายปีแล้ว <laughs> แต่ว่าก็ต้องซ่อมเพิ่นทุกปีแหละจ้ะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนจะลงนาทุกรอบ อิหยังก็ตามแหล้วพี่น้อง เครื่องใช้ของสอยเฮา คันเฮาดูแลดีมันก็ใช้ได้โดน คันบ่ดูแลมันก็ใช้บ่ได้โดน มันก็พัง